คอร์รัปชันในประเทศไทยเป็นปัญหาที่วิกฤตมากแค่ไหนเราคนไทยต่างตระหนักรู้เรื่องในเรื่องนี้ดีนะครับจนกระทั่งเกิดกระแสการต่อต้านความตื่นตัวของภาคประชาชนและภาคธุรกิจอย่างกว้างขวางจนในวันที่ 6กันยายนปีพศ .2557 ครับวันนั้นเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้ประกาศว่าจะให้การต่อต้านคอร์รัปชันเป็นวาระแห่งชาติคำประกาศของท่านในวันนั้นเป็นความหวังเป็นแสงแห่งอนาคตที่ทำให้พวกเราใจชื้นขึ้นมาว่าจากนี้ไปภาครัฐจะเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันนะครับและจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้น ผลที่ตามมาก็คือว่าการจัดอันดับโลกในเรื่องความโปร่งใสในเรื่องคอร์รัปชันนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของ CPI ปรากฏว่าอันดับของประเทศไทยได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นครับถึง26อันดับจากเดิมอันดับที่102ประเทศไทยกระโดดลงมานะครับอยู่ในอันดับที่76แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เราได้เห็นในตอนนั้นนะครับนอกจากความพยายามการทุ่มเท ของภาคเอกชนของภาคประชาชนด้วยกันแล้วจากภาครัฐเราได้เห็นการประกาศใช้พรบรการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตเป็นการปฏิรูประบบร,ะราชการที่จะให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพไม่เป็นต้นทุนไม่เป็นช่องทางของการรีดไถ่กันต่อไปนะครับเราได้เห็นการประกาศพระราชกฤษฎีกา การทบทวนความเหมาะสมของกฎหมายซึ่งนำมาสู่โครงการที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆว่าโครงการ Regulatory Guillotine ต้องการที่จะตัดลดกฎหมายที่มีอยู่ในประเทศไทยมีเป็นแสนฉบับให้ลดลงไปให้มากที่สุดเท่าที่จำได้เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการดาเนินธุรกิจของพวกเรานะครับทุกท่านครับสิ่งที่เราได้เห็นเพิ่มเติมก็คือเราได้เห็นการจัดตั้งศาลคอร์รัปชัน เราได้เห็นการพูดกันว่าทำอย่างไรนะครับเห็นได้เห็นมาตรการว่าทำอย่างไรจะทําให้คดีคอร์รัปชันไม่หมดอายุความทําอย่างไรจะให้เรื่องคอร์รัปชันนะครับสามารถดําเนินคดีพิจารณาคดีได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเราได้เห็นความพยายามในการเพิ่มงบประมาณเพิ่มบุคลากรเพิ่มศักยภาพของหน่วยงานที่ต่อต้านคอร์รัปชันโดยตรงคือปปชและสตงครับสิ่งที่เกิดขึ้น เหล่านี้เป็นแนวทางใหม่ๆในช่วงเวลานั้นนะครับมีมาตรการที่ออกมาจากภาครัฐมากกว่า150มาตรการผลที่ตามมาครับเราได้รับการยอมรับจากต่างชาติแต่สิ่งที่เขาพูดกันถึงมากที่สุดก็คือว่ามีมาตรการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและก็ตรวจสอบการทำงานของภาครัฐมากขึ้นเหล่านั้นคือความก้าวหน้าที่ เราได้เห็นกันนะครับในประเทศไทยแต่ทุกท่านครับในความเป็นจริงสิ่งที่เราได้เห็นกันในช่วงต่อมาของประเทศไทยก็คือว่าหลังจากที่อันดับของประเทศไทยดีขึ้นทันตาเห็นภาพที่ตามมาก็คือว่าหลังจากปีนั้นนะครับอันดับของประเทศไทยกับร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับลงไป28อันดับเมื่อเทียบกับปี5758นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในอันดับที่104ร่วงลงมา28อันดับเราได้เห็นอะไรกันบ้างครับทุกท่านคงจําได้นะก่อนหน้านี้เราได้เห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องเสาไฟกินรีเราได้เห็นปัญหาเกี่ยวกับการจัดซื้อโซลาเซลล์ติดตั้งทั่วประเทศครับหน่วยงานราชการจัดซื้อแล้วก็มีปัญหาราคาแพงใช้งานไม่ได้ศูนย์เปล่าสิ้นเปลืองงบประมาณ เราได้เห็นโครงการที่เป็นข่าวล่าสุดก็คือกรณีที่กรมชนระทานสร้างถนนในหลายๆจังหวัดทั่วประเทศเป็นถนนที่วิ่งเข้าไปในทุ่งนาจบกลางทุ่งนาหรือปจบอยู่ที่บึงจบอยู่ที่ชายคลองชาวบ้านบอกว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยแถมยังเกิดโทษสําหรับการเพาะปลูกด,ด้วยซ้าไปเรายังได้เห็นข่าวต่อเนื่องที่ประชาชนมีการร้องเรียนว่าเมื่อพวกเขาไปติดต่อหน่วยงานราชการไปเขต ไป,ไปอำเภอไปอบต<ๆ>ก็ยังโดนรีดไถต้องจ่ายสินบนจ่ายใต้โต๊ะเพื่อให้เกิดการอำนวยความสะดวกนะครับเรายังได้เห็นประชาชนถูกรีดไถเรียกรับสินบนตามท้องถนนตามตลาดหรือแม้กระทั่งไปบุกรุกไปเรียกรับเงินเขาจากที่บ้านในถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับการเรียกร้องเงินใต้โต๊ะเงินสินบนยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับนักธุรกิจ ต้องเผชิญหน้าเมื่อไปติดต่อเจา้าหน้าที่สุภากดกรติดต่อสมภากรไปติดต่อเขตตอมหรือทางด้านแรงงานนี่คือสิ่งที่เราเห็นและก็ปรากฏขึ้นทุกท่านครับเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องที่ไม่ใหญ่นักแต่เกิดขึ้นทั่วไปอย่างเป็นระบบและก็เกิดขึ้นทั่วประเทศเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่ที่น่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่อับอายและมันเกิดขึ้นได้ยังไงในประเทศไทย อันแรกนะครับเราคงจำกันได้ก็คือภาพที่มีการตบซัพ์กลางสภาพูดง่ายก็คือว่าเมื่อมีสสมือกันคณะกรรมาธิการบางคนจำนวนหนึ่งนะครับไปเรียกร้องเงินจากข้าราชการจากกรมจากกระทรวงต่างๆในการจัดทำพรบงบประมาณประจำปีเราจำได้นะครับตอนนี้เป็นคดีปปชมีการชี้มูลความผิดกันอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรายังได้เห็นคอร์รัปชันในกระบวนการยุติธรรมเราได้เห็นข่าวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอายการทุจริตนะครับตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือกรณีบอสวรยุทธ์และกรณีผู้กำกับโจครับเราได้เห็นการดึงเรื่องดึงคดีในขั้นตอนของหน่วยงานปราบปรามคอร์รัปชันหน่วยงานตรวจสอบการดึงเรื่องในขั้นตอนของตำรวจในขั้นตอนของอายการเอาง่ายๆเลย เรื่องที่เป็นข่าวดังก็คือการดึงคดีเกี่ยวกับสนามฟุตซอลหรือการดึงคดีเกี่ยวกับการทุจริตลงพักทั่วประเทศพวกนี้เกิดขึ้นมานับ10ปีครับทําให้ประชาชนเอื้อมระอาว่าระบบพวกพองเนี่ยมันกําลังจะมีอิทธิพลมากกันไปถึงไหนครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วเราเห็นกันในสังคมก็คือว่ามีการตีความกฎหมายมีการใช้อํานาจในการใช้ดุลพินิษของคณะกรรมการบางอย่างหรือศาลบางแห่ง ที่ค้านสายตาประชาชนขัดต่อสามัญสำนึกของประชาชนทุกท่านครับอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและทําให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการประกาศว่าการต่อต้านคอร์รัปชันคือวาระแห่งชาติเป็นครั้งที่สองเมื่อวันที่6พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเรื่องเหล่านี้เองเนี่ยก็ยังเผอไม่ได้นะครับเพราะเพียงไม่กี่วันถัดจากการประกาศของท่านนะครับ เราได้เห็นข่าวว่าสอสอของพรรครัฐบาลด้วยกันเองนะครับมีการเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญตัดบทลงโทษของสอส,อสอที่ทำผิดรัฐธรรมนูญในเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันตัดบทการลงโทษออกไปถ้าทำอย่างนี้แล้วเราจะมีมาตรการในการป้องกันคอร์รัปชันได้กันได้ยังไ,ไ,ไงไถ้าตัดบทลงโทษออกไปนะครับแล้วล่าสุดข่าวที่ เรียกว่าโปะแตกก็ได้ก็คือการลดโทษนะครับลดโทษอภัยโทษผู้ต้องขังอยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำนะครับด้วยกฎเกณฑ์ก,ก,กติกาที่ไม่น่าจะถูกต้องก็คือว่าทั้งคดี ruption, คอร์รัปชันข่มคืนคดียาเสพติดสามารถได้ลดโทษกันอย่างเอื้ออาทรเหลือเกินลดกันลดเร็วเหลือเกินนะครับทำอย่างนี้ คนที่ต้องคดีโกงจะไม่เกิดความเกรงกลัวเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมคนทำงานในปปชตำรวจอายการสารคอร์รัปชันทุกคนจะเกิดความท้อถอยเอื่อมละอาได้ครับคนโกงที่ออกจากคุกตารางเร็วเกินไปอาจจะมีอิทธิพลไปคุกคามประชาชนที่เป็นพยานเป็นพยานหรือมาเป็นคนที่ชี้เบาะแสเรื่องเหล่านี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ทําให้เราต้องมาคิดทบทวนว่าเอาถ้าอย่างนั้นการประกาศวาระแห่งชาติยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาคอ,อร์รัปชันได้แล้วมันคืออะไรครับทุกท่านครับภาพที่เกิดขึ้นจากการสํารวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศที่ชัดเจนก็คือบอกว่าประชาชนมองว่าในช่วงปีที่ผ่านมาคอร์รัปชันประเทศไทยกําลังเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องและ ประชาชนยังมองว่าในปีข้างหน้าคอร์รัปชันก็กำลังจะเพิ่มมากขึ้นในกราฟที่ท่านเห็นนะครับตัวสีแดงคือความคิดเห็นของประชาชนที่สำรวจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับถ้าหากประชาชนยังเชื่อยังคิดว่าคอร์รัปชันเพิ่มมากขึ้นและจะเพิ่มมากขึ้นจนทำลายสถิติที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตหากมันเป็นอย่างนี้ต่อไป เราจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างไรครับทุกท่านครับสภาพคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในประเทศของเราในบ้านของเราวันนี้ลองดูตัวเลขข้อมูลหนนี้นะครับอันนี้เป็นผลจากงานวิจัยที่บอกว่าในสายตาประชาชนแล้วนะครับคนไทย87%เมื่อเขาอยู่ในภาวะขับขันเขารู้เขามีช่องทางและเขามองออกว่าเขาจะต้องไปวิ่งเต้นติดต่อขอความช่วยเหลือจากใคร หรือแม้กระทั่งจ่ายเงินใตโต๊ะนะครับโดยหากมีการจ่ายเงินใต้โต๊ะนะครับประชาชนมากถึง84บอกว่าถ้าเขาจ่ายเกิดจากความสมยอมเกิดจากความตั้งใจของเขาที่จะจ่ายเพราะจ่ายแล้วมันคุ้มจ่ายแล้วเขาเกิดความรวดเร็วจ่ายแล้วเขาเกิดประโยชน์มีประชาชนเพียง8เท่านั้นเองที่บอกว่าเขาต้องจ่ายเงินจ่ายทอง เพราะเขาถูกบังคับนี่แหละครับคือสภาพแวดล้อมที่กําลังเกิดขึ้นในสังคมไทยสภาพแวดล้อมแบบนี้เป็นตัวบังคับทําให้การทําธุรกิจของเราเนี่ยเกิดความไม่ยุติธรรมขึ้นมานะครับทุกท่านครับแต่ในความเป็นจริงครับสิ่งที่เราพูดไปเป็นด้านรบแต่ในความเป็นจริงมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทยแต่ว่าไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมา เป็นประเด็นให้ชัดเจนครับและตรงนี้น่าจะเป็นความหวังเป็นช่องทางที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันของเราได้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างทุกท่านครับเราได้เห็นว่าในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา2-3ปีเนี้ยสำนปวชาชปปชทำงานมีประสิทธิทภาพมากขึ้น การทำคดีของเขามีการชี้มูลความผิดมากขึ้นทำงานเชิงรุกมากขึ้นปปชพยายามบอกเล่าเรื่องราวให้กับประชาชนได้รู้ได้เข้าใจมากขึ้นเรายังได้เห็นความตื่นตัวของภาคประชาชนการร้องเรียนทุกวันนี้ในโซเชียลมีเดียการร้องเรียนประเด็นต่อสื่อมวลชนส่วนใหญ่แล้วมาจากภาคประชาชนทั้ทงนั้นนะครับการรวมตัวเป็นเครือข่ายการรวมเป็นปเครือข่ายปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน อีกลายหลายอย่างที่เกิดขึ้นมานะครับเราได้เห็นความตื่นตัวของภาคเอกชนเหมือนกับที่พวกเราในที่นี้รวมตัวเป็นเครือข่าย CAC เนี่ยแหละครับการทํางานของภาคเอกชนที่รวมตัวกันเป็นสมาคมวิชาชีพยังม,มีประสิทธิภาพมากขึ้นและทํางานในเชิงลุกมากขึ้นไม่ได้เพียงแค่ปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองแต่ทุกคนพยายามที่จะช่วยกันเจรลงสังคมไทยให้มากขึ้นอันนี้เป็นภาพที่เราเห็นครับเราได้เห็นความตื่นตัวของสื่อมวลชนทุกท่านครับดูให้ดีนะฮะ ทุกวันนี้สื่อมวลชนหนังสือพิมพ์ทีวีเกือบทุกช่องนะครับร้วนมีข่าวเจาะลึกข่าวเกี่ยวกับคอร์รัปชันมีรายการมีคอรัมั์มที่เกี่ยวกับคอร์รัปชันการทุจริตอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับที่สําคัญมากกว่านั้นก็คือว่าทุกวันนี้เราได้เห็นคนรุ่นใหม่มีความตื่นตัวคนรุ่นใหม่ที่ออกมาพูดปัญหา ของสังคมความไม่เท่าเทียมและคนรุ่นใหม่เหล่านี้พยายามคิดพยายามที่จะชักชวนพักพวกเพื่อนฝูงออกมาช่วยกันส่งเสียงบอกว่าเขาไม่ชอบอะไรอะไรกำลังเป็นเรื่องที่เอาเปรียบกันในสังคมอะไรเป็นเรื่องของคอร์รัปชันอะไรเป็นเรื่องของความไม่ยุติธรรมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเราได้เห็นอีกนะครับว่าในภาครัฐทุกวันนี้เนี่ยเกิดหน่วยงานที่ทำงานทางด้านเทคโนโลยีทำงานที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับระบบ Big Data เพิ่มมากขึ้นครับทุกท่านครับข้อมูลของภาครัฐมีกระจัดกระจายมากเลยอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลเราได้เห็นระบบ IT ของภาครัฐแต่ทุกว,วันนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่าข้อมูลเหล่านี้หน่วยงานเหล่านี้ทํางานไม่ประสานกันข้อมูลจริงไม่ไม่เชื่อมโยงและไม่ถูกนํามาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศในทางกุดตรงขันข้ามมันกลับกลายเป็นเครื่องมือของใครบางคนที่มีอํานาจเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ในการ หาเล็กหาน้อยกินเล็กกินน้อยเป็นประโยชน์ในการคอร์รัปชันและปิดบังพฤติกรรมของพวกตัวเองเอาไว้นะครับในวันนี้เราได้เห็นหน่วยงานที่เพิ่มมากขึ้นของภาครัฐเห็นความพยายามมากขึ้นที่จะเชื่อมโยงระบบนี้เข้าหากันระบบของภาครัฐที่มีมากขึ้นทํางานมากขึ้นจะทําให้ภาคประชาชนเนี่ยสามารถดึงข้อมูลเหล่านี้มาใช้ได้เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับทุกวันนี้ ก็เอาข้อมูลของภาครัฐมาใช้เพื่อแก้ปัญหาคอร์รัปชันในการจัดซื้อจัดจ้างโดยการพัฒนาเป็นเว็บไซต์ที่เรียกว่า a อคเอไอทำให้ทุกคนเห็นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งบโควิดเห็นข้อมูลเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐครับทุกท่านครับภาพที่ออกมาให้เห็นนะครับโดยสรุปแล้วด้านไหนมากกว่ากันส่วนหนึ่งเป็นภาพที่ดำมืดอีกส่วนหนึ่งเป็นภาพแห่งแสงสว่างเป็นภาพของอนาคต แต่ในเวทีแห่งนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับด้วยข้อมูลที่มีผมเองไม่สามารถที่จะฟันธงไปได้ว่าแล้ววันนี้เรามีความหวังหรือมันเป็นเพียงแค่ความฝันครับแต่ข้อมูลที่เอามาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ฟังขอให้เป็นเครื่องมือให้ทุกท่านได้ช่วยกันพินิจพิเคราะห์ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่ทุกท่านครับการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน เป็นเรื่องที่เราต้องมองไปในอนาคตเพียงแต่ว่าอนาคตนั้นต้องเป็นอนาคตที่เรากำหนดได้ด้วยมือด้วยตัวด้วยพลังของเราเองด้วยการลงมือทำของพวกเราเองนะครับทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube, Podcast, Podbeat และ Soundcloud พิมพ์ชื่อรายการ ActNow และในทวิสเตอร์และเว็บไซต์